ส่งไฟล์ภาพไปขายตั้งขนาดเท่าไหร่ดี วันนี้จะมาสอนวิธีการคำนวณขนาดไฟล์ที่ทางเว็บต้องการค่ะ มาดูขนาดที่ทางเว็บต้องการกันค่ะ ให้เราดูที่ Minimum Size ค่ะ Minimum คือความต้องการขั้นต่ำค่ะ รูปไม่ควรขนาดเล็กเกินกว่าความต้องการขั้นต่ำของทางเว็บนะคะ Adobe และ Vecteezy ต้องการที่ 4 ล้านพิกเซลค่ะ MP ก็คือเมกะพิกเซลค่ะ เมกะเท่ากับ 1 ล้านค่ะ 4 MP ก็เท่ากับเขาต้องการ 4 ล้านนะ เรามาดูวิธีการคำนวณให้ได้ 4 ล้านพิกเซลกันค่ะ นำขนาดหน้ากระดาษค่ะ ความกว้างคูณความสูงมาคูณกัน ถ้าเราตั้ง 2,000 คูณ 2,000 พิกเซล มาคูณกันก็จะได้ 4 ล้านพิกเซลพอดีเลย แต่ว่าในเว็บที่ส่งขายเป็นเซตแบบตั้งราคาเองได้ คนขายนิยมตั้งขนาดที่ 3,000 คูณ 3,000 พิกเซลค่ะ เมื่อเราตั้งความละเอียดที่ 300 dpi จะเท่ากับ 10 นิ้วพอดี ไม่รู้ทำไมว่าถึงตั้งขนาดนี้กันนะคะ แต่ว่าเราจะเล็กกว่าเขาได้ไง อย่าไปยอม ผมไม่เล็กนะคะ ฉะนั้นไซส์ 3,000 คูณ 3,000 พิกเซลจึงเป็นไซส์ที่ส่งเว็บอื่นๆได้ด้วย เรียกว่าเป็นไซส์ที่ปลอดภัยส่งง่ายติดป้ายผ่านตลอดค่ะ ก็แล้วทำไมไม่บอกไซส์นี้ตั้งแต่แรกเลย ก็อยากมาสอนคำนวณจะได้เอาไว้ใช้ยามจำเป็นนะคะแฮ่อยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปตอบให้